ไปดูกันที่เรื่องของ ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในบ้านเราอะนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าในภาวะแบบนี้แล้วก็สถานการณ์ที่มันค่อนข้างจะเป็นวิกฤตที่ทุกคนจะต้องประสบพบเจอเป็นของเป็นเรื่องของคนทั้งชาติ มันก็จะมีไอ้พวกที่ เขาเรียกว่า ไม่ได้สร้างประโยชน์เพื่อชาติแล้วยังสร้างสิ่งที่เป็นปัญหา
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ประชาชนที่เขาตาดำๆเนี่ย
ค่ะ
เงินก็ไม่ค่อยจะมีนะคะในยุคภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมีความลำบากมากขึ้นด้วยการถูกหลอก มันจะมีกลุ่มคนแบบนี้ที่เป็นพวกมิจฉาชีพ
ค่ะ
หลอกขายยาฟาวิพิราเวียของปลอมค่ะคุณผู้ชมและมีเรื่องจริงเพราะมีหลายเพจดังๆเอาไปเปิดเผยแล้ว
ค่ะ
โดยล่าสุดพอเรื่องมันแดงออกมา ในโลกออนไลน์ว่ามีคนถูกหลอกโอนเงินไปจ่ายยาค่าฟาวิพิราเวีย
ค่ะ
ซึ่งเขาก็คาดหวังว่าเขาจะได้ซื้อมาใช้เอง
ค่ะ
บางคนมีเงินเนี่ยอยู่แค่นั้นเนี่ยก้อนสุดท้ายแต่โอนไปเพื่อซื้อยามารักษาตัว คุณผู้ชมคิดดูสิไอ้กลุ่มคนพวกเนี้ย มันนอกจากจะมันจะสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติมันยังซ้ำเติมความทุกข์ให้กับคนป่วยเขาอีก
ค่ะ
จนสุดท้ายพอเรื่องมันแดงขึ้นตอนเนี้ย ทางรัฐบาล
ค่ะ
ออกมาพูดเรื่องนี้แล้ว
ค่ะ รองโฆษกรัฐบาลนะคะ เตือนค่ะว่าอย่าหลงเชื่อค่ะ การหลอกขายยาฟาวิพิราเวียปลอมนะคะ เพราะเป็นยาที่ใช้เฉพาะในสถานพยาบาล ตามคำสั่งแพทย์ค่ะ
เออ
สาธารณสุขเนี่ยเขาจะจ่ายให้ผู้ป่วยทำ home isolation ตามอาการนะคะ โดย คุณไตรสุรีค่ะ รองโฆษกประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีนะคะ กล่าวว่าจากที่ในสื่อโซเชียลมีเดียได้มีการเผยแพร่ว่าได้เกิดกรณีที่มีการหลอกลวงขายยาฟาวิพิราเวียนะคะ ซึ่งเป็นยาต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ผ่านช่องทางต่างๆเนี่ย ขอให้ประชาชนทุกท่านนะคะ โปรดระมัดระวังอย่าหลงเชื่อไปซื้อมารับประทานเอง เพราะยาปัจจุบันเนี่ยฟาวิพิราเวียนะคะ เป็นยาที่ใช้เฉพาะสถานพยาบาลเท่านั้น ไม่มีการวางขายตามร้านขายยาหรือท้องตลาดทั่วไป เนื่องจากการให้ยาผู้ป่วยนั้นนะคะ จะต้องอยู่ภายใต้การวินิจฉัยและคำสั่งของแพทย์ที่จะต้องพิจารณาตามระดับอาการ น้ำหนักตัวหรือโรคประจำตัวของผู้ป่วย ป้องกันที่กรณีใช้ยาเกินความจำเป็นและจะเกิดปัญหาดื้อยาในผู้ป่วยนั่นเอง
เออแล้วท่านรองโฆษกก็ยังย้ำนะคะว่า
ค่ะ
มันไม่มีหรอกไอ้ที่มันขายอยู่ในออนไลน์เนี่ย
อืม ค่ะ
สำหรับยาตัวนี้เพราะว่าหนึ่งเขาใช้กันในสถานพยาบาลโรงพยาบาลเท่านั้นสองมันเป็นการที่จะต้องใช้อยู่ภายใต้คำแนะนำของหมอ และใครที่กำลังทำการหลอกลวงประชาชนขอให้หยุดกระทำ คุณไตรสุรีบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอยู่นะคะ ถ้าพบว่าใครก็ตามที่กระทำความผิดแบบนี้ จะถูกดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดเพราะถือเป็นการกระทำผิดในขณะที่ประเทศนั้นอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ค่ะ
เฮ้ย มันมีจริงๆนะไอ้พวกเนี้ย
มี
เออ
อืม ค่ะ
อ่ะ ก็หวังด้วยนะคะ ถ้าจะไม่ให้ประชาชนไปหลงเชื่อ เราเองก็วิงวอนขอนะคะ ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เขากลัวกันนะคะ ณ เวลานี้ว่ายาฟาวิพิราเวียเนี่ยจะขาดตลาด
ค่ะ
แล้วทางภาครัฐเองกลัวว่าจะจัดสรรได้ไม่เพียงพอ จำนวนการผลิตนั้นจะเพียงพอสำหรับผู้ป่วยที่มันพุ่งสูงขึ้นในทุกๆวันหรือไม่ ก็ขอให้ออกมาย้ำเตือนให้ประชาชนได้ทราบกันหน่อยเถอะค่ะ
ค่ะ
ทุกหน่วยงานเลยว่า ยาต้านไวรัสตัวนี้เนี่ยมันสำคัญจริงๆสำหรับผู้ป่วยโควิด
ค่ะ
ฉะนั้นคุณจะสามารถผลิตให้มันได้เพียงพอต่อความต้องการและผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นหรือไม่ นี่เป็นอีกหนึ่งความมั่นใจที่ทำให้ประชาชนไม่ต้องไปหลงเชื่อกับไอ้พวกหลอกลวง
ค่ะ
ถูกไหม อืม
WeR News ข่าวในมือคุณ